แต่ว่าให้มีก็ยังบ่มีสิเอาบ่หรือว่านั่นก็ยังบ่ว่า
ก็ยังเว้าบ่ได้
โดย
อืมยังเว้าบ่ได้ให้ไปยังบ่คิดก่อนตอนนี้เนาะ
ยังบ่คือยังยังยุ่งยากล่ะ
ปัจจุบันนี่คนคุยคนลมนี่ก็มีอยู่บ่นี่
บ่
ยันว่ามีแบบผู้บ่าวอยู่บ้านของห้างของหมายคือกันบ่มีเนาะ
บ่มีเนาะ
บ่บ่มียังบ่มีดอก
โอ้
เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่าวเสริฐทุกทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นภายใน หรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสริฐ Channel อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้บ่าวเสริฐกับสิทธิพา เอฟ ซี มาหาสาว แม่ฮ้าง สาวแม่หม้ายพี่น้องเอ้ยเนาะขอโทษนำ สาวแม่หม้ายที่ว่าค่อนข้างมีอายุแด่ ก็สิได้พา เอฟ ซี เข้าไปถามข่าวๆทางเอื้อยเพิ่นเนาะที่ว่าก็ยังบ่ทันเห็น ทางช่องใดมาถ่ายถือว่าทีมงานของบ่าวเสริฐก็จะได้เข้ามามื้อนี้ก็เป็น ครั้งแรกนั่นแหละเนาะที่ได้มาถามข่าวๆทางเอื้อยเพิ่น หลังจากที่เพิ่นแม่หม้ายคือผัวเสียหั้นแหละเนาะหลังจากที่ผัวเพิ่นเสียแล้วก็ มีคนคุยแล้วบ่หรือยังเนาะบ่เสิร์ชก็สิได้เข้าไปถามทางเอื้อยเพิ่น ปัจจุบันนี้โสดอยู่บ่หรือมีคนคุยแล้วบ่หรือแนวใดเนาะ สำหรับชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก็ยังบ่ทันรู้เนาะ คือปัจจุบันนี้บ่เสิร์ชกับทีมงานก็มาฮอดเรือน เอื้อยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะเนาะก็สิได้เข้าไปถามพร้อมๆกันเลยเนาะเจ้า
เป็นเทื่อทำอิฐเนาะ
เจ้า
ท่านฮู้จักชื่อเสียงเรียงงามของเพิ่น โดยสบายด
โดยสบายด
สบาย
ี
โ
ดี
ี
ดยสบายดี
อืม
ลูกบ่คือหลาน
ไม่หยัง ละ หลานลูกชาย
โอ้ยันว่าลูกเจ้านะ <laughs> ยันว่าได้ลูกน้อยเนาะ
ใหญ่แล้วลูกนะลูกใหญ่แล้ว
ลูกไงแล้วเต้
หละก็ได้
ขอโทษตามเพิ่นสื่อบ่ได้มาสื่อเจ้านะ
สื่อโมสื่อนะ
โม
ชื่อโมกเนาะโอ้อายุจักปีแหละ
โดย อายุห้าสิบเลย
โอ้อายุห้าสิบปีเนาะ
แต่หลายคนก็บ่เชื่อว่าห้าสิบเนาะโอ้ย
แม่นก็บ่อยากเชื่อปานใดเนาะ
คือว่าหน้าตายังหนุ่มอยู่เนาะกันเนาะ
แม่น
งานโอ้ย
ก็คือว่านั่นแหละเนาะอายุบ่สำคัญคือเพิ่นเว้า
อันพวก
โดย
หั่นนะเนาะ
แม่น
ขึ้นกับการดูแลได้นี่
หน้าตาเนาะอืม
แม่น
โอ้ยความทุกข์ยากจะว่าอะไร
คนเฮา
โอ้โดยโดยโดย
ข่อยเบิดแต่ทุกข์ขูดหัวเราเกาหัวหญ้าโอ้ยบ่อยากสิเว้า
เฮ็ดนาคือกันบ่เจ้าก็
มาอยู่ เฮ็ดนั่นแหละบ่ได้เฮ็ดสองปีแล้วบ่มีผู้พาเฮ็ด
โอ
โอ
โอ้
้แต่ก่อนนี่ก็เฮ็ดเนาะ
หักแต่
แต่ก่อน เฮ็ดพ่อเขายัง
สองปีที่บ่ได้เฮ็ดเนาะ
โอ้คือว่าผัวเจ้านี่เสียบ่
สอง เสียโซเป็นวาวานโซจนว่าได้ฮอดสองปีถึงได้
โอ้ โดยโดยโดย
เพิ่นเสียแต่โดนแล้วบ่เนาะ
เสียวันเดือนสามปีแล้ว
โอ้
ตกมาเดือนเก้าเดือนสิบปีนี้ผัดมายามาโซ่ใส่
ก็ใกล้ปี โอ้เสียคือกัน
เสียวังเดือนเก้าวันยากัน
อืม
นี่ก็ว่าบ่ตัดสินใจบ่เฮ็ดนาค่ะมันเฮ็ดนาให้ยาก
อื
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดปีนี้เนาะ
ม
ทีนี้ก็บ่ได้
โดย
อ๋อแต่ก่อนนี่เฮ็ดอยู่
ก่อนเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดสองปีแล้ว
ก็คือข้าวน้ำนี่ได้ซะกินอยู่ใช่ซะบัด
คือ เข้ากะ เข้าคณะเขาเจ้าหั่นแหละ
โอ
โอ้ไปให้คน้เฮ็ดบ่
ของคนเฮ็ด
โอ้เขาให้ค่าหน้านี่จักซอบนี่
เขาเจ้า ให้สิบศอกเพราะว่าว่าเขาเฮ็ดสิบศอกก็เฮ็ดอยู่บ่ได้แล้วดอกผู้เฮ็ดก็ได้
โอ
ให้เขาเจ้าเฮ็ด
้
เลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง
แม่นอยู่
พอได้ปล่อยงัว
ค่า ค่าหน้าก็สิบศอบเนาะ
นี่
ก็กุ้มบ่กินนี่
ก็บ่กุ้มแลลูกเด้ลูกก็เฮ็ดทำหญ้าเขาเจ้าเพิ่นแบ่งให้
โอ
โอ้้ลูกเราไปเฮ็ดน้ำปูน้ำยา
โอ้
แม่น
โอ้เพิ่นแบ่งให้เนาะ ทั้งตื่มใส่กับข้าวค่าหน้าแน่
โดย <laughs>
<laughs>
จักคนอยู่กันนี่
สี่คนแม่ลูกไปแหล้ว
มีคนไม่ลูก
โอ้
กับหลาน
หลาน สี่ทั้งหลาน
โอ้สีทางด้านน้อยเนาะ อืมครับคือลูกสาวนี่อยู่นำเจ้าบ่ลูกสาวผู้ว่าอันนั้น
กุ้มแล้วก็กุ้มแล้ว
อยู่อยู่เพิ่นผัวแล้วบ่คือแบบใด
ข้าเจ้าเมื่อเฮือนผัวนะผู้กลาง
โอ้
ผู้กกเลยกะ
ได้ลูกจักคนแล้วจ้ะ
สาม
โอ
สามค้น
ได้ลูกสามคนเนาะ
สามยิงสองตายหนึ่ง
อืม ผู้ชายหนึ่ง
มีครอบครัวเบิดแล้วเนาะ
มีไปแล้ว
อืม
มีครอบครัวเบิดคนแหละผู้นั่นกะเมื่อเฮือนผัว
โดย
กะ ไปหาทำงานคือกัน
โดย
ก็คือบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แบบหาเงินบ่ได้หาเงินหาคำเจ้า
ทำงาน
เนาะ
แม่น
หาเก็บผักหักหน่อไม้
โอ้หาหน่อไม้หน่อตอกเนาะ
นี่ จักสิว่าจังใดเนาะเออมีหยังพ่อหยังก็เอาไปเฮ็ดนอนคอนขี่พ่อยัง
แบบว่าเว้าง่ายๆก็คือซื้อซื้อแล้วไปขายต่อ
โดย
โอ้เพิ่นก็เป็นแม่ค้าได้นี่เนาะ
ซื้อหมู่
แม่นให้ค่า
แม่ค้ากระโตกน้ำบ้านเฮานี่แหละเฮ็ดพอได้
<laughs> บ่ได้กระจอกแล้วเนาะ
เอ้อ
เด้อ
พอได้อั่น
แม่น ก็เพิ่นก็
ซื้ออยู่ซื้อกินแต่ละมื้อว่าซั่นจ้ะพอเอาตัวรอด
เก่งได้เนาะแม่น
โดย
ก็ยังแบบว่ามีวิธี
ก็ เอาตัวรอดก็ดีแล้วเนาะ
แม่นมีวิธีการหาเงินหาคำเนาะ
แม่นอยู่
ใครกลัวเฮาอยู่ละล่าเนาะ
แต่ก่อน
โดย
เออ
แม่นได้กำไรเด็กหน่อยก็ พอได้ซื้อปลาแดกเป็นนัวเนาะ
แม่
ครับ
พอได้ซื้อข้าวต้มขนมให้หลานนี่แหล
แม่น
หากส่วนหลายนี่ขายนำบ้านเฮานี่บ่หรือว่าไปขายตลาดแลงเชโน
ะ ตลาดแรงตลาดแรง้
โอ
โอ้ขายตลาดแลงเชโน
สิได้ นะ
ก็คือว่าซื้อต่อแล้วไปขาย
แล้ว ยามจิรอจินายกะ ซื้อข้าวเจ้า
โอ้ได้กำไรหลายอยู่บ่ไปขาย
อืมแล้วก็ไปนั่ง ขายตลาดแลง
ก็บ่ได้นะ ว่าได้ก็บ่ได้ของมันก็แพงเนาะบ้านเฮาก็ได้
แม่น
มาซื้อหยังก็ได้
อืม
เดี๋ยวนี้มันก็อยากยากในจักหน่อยสิแลแต่เก่าบัดพอได้เฮาไปก็ยังมีพ่อเขาอยู่เนาะเบิ่งงัวเบิ่งควาย
แม่น
อืม
หนึ่งมาก็บ่มีผู้เบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านแน่
แม่
ไปก็ฟ้าวไปฟ้าวมา
เฮ็ดเป็ดไก่ มาเทื่อก็มามืดมาค่ำ
อ่าฮะ
โอ้
เฮาแต่สิเป็นเลยก็ได้ไปแล้ว
ตอนนี้ก็เพิ่นก็คือบ่มีหัวหน้าครอบครัวเนาะ
ถ้ามื้อใดได้ขายดีเบิดไวก็มามาแต่เว้น
ว่าง่ายๆก็เพิ่นก็ขาดหลักเนาะ
แล้ว
แม่นขาดเสาหลัก
เสาหลัก
บ่มีหัวหน้าครอบครัวว่าซั่นซะ
ลูกผัวเพิ่นนี่ก็ได้เสียไปแล้วเพิ่น
อืม
ก็
ก็เลยหาผู้เดียวบัด
ปัจจุบันนี่อยู่กับไผแต่เฮือนนี่
อยู่กับลูกสละ
อยู่กับลูกสาวหล่าโ
นั่นล่ะ
แต่ว่าลูกสลานนี่
อ้กับกับหลานน้อยนี่เนาะ
มีครอบครัวหรือบ่
กับหลาน มีครอบครัวแล้ว
อืมโดยโดย
สาวหละกัน มีครอบครัวเบิดเลยนะแต่ว่ายังแต่อ้ายผู้ใหญ่เลย
อ๋อเคยมีเนาะเคยมีอ้ายผู้ใหญ่เนาะ
เมียป้านี่กะ เมียถิ่ม
โอ้โดย
โอ
หมอ้นั่นแหละปอนเถื่อพันเถื่อใดพอได้
ไปหาไปไทยบ่ผู้นั้นน่ะ
โดย
โอ้คือว่าลูกเพิ่นผู้กกนี่ไปไทยเนาะ
อืม
เออ
พ่อผู้นี้บ่
พอผู้นี้แหละ
โอ
อืมขอ้นางหน่อย
โดยโดย
เพิ่นก็เลยป้าลูกไว้นำแม่ ทางเพิ่นเองก็ไปหาเงินหาคำเพิ่นแหล้วเนาะอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นแหละ
โดย โอ้บ่ไปสิเฮ็ดจังไดเนาะให้สิหา
บ่ไปเพิ่นหาบ่มีผู้หาเนาะ
บ่มีผู้หาแล้วแม่หาก็บ่กุ้มได้
โอ้ก็พอได้ เออ
อืม
กินนี่ก็อันยาอีกยาเสียก็ฮอดแต่บ่ได้เงินให้ยาจักพัน
โอ
โดย้
พวกย้ายงานบ่มีแม่ว่าไปเฮ็ดงานก็งานก็เงินก็บ่ละแพงเนาะ เป็ดก็พันหนึ่งมันบ่คุ้มอยู่
อืม
ไปเฮ็ดงานหยังอยู่พุ่นน่ะ
เองแม่ จักเพิ่นเฮ็ดหยังคุมื้อนี้เพิ่นมาไปเลี้ยงปลาน้อยปลาแน่
ก็คือทางเจ้าก็เคยไปทำงานอยู่ไทยอยู่บ่เจ้าก็
เคยอยู่แตะกี้ก็นี่ลูกมีเต้า <laughs> มีผัวไปเลยเฮ็ดนาแล้วก็ไป
โอ
อ๋อ
้
เทื่อละสี่ห้าเดือนแล้วก็มา
โอ้ไปแต่กลับมาคือก็เก่าเฮ็ดไร่เฮ็ด
เฮ็ดนา
คนยาม
นา
บ่ได้ปะ
เวียก นั่นก็มาเฮ็ดนาคือเก่า
แต่ว่า ลูกผัวเสียแล้วก็คือสิบ่ได้ไปไสแล้วเนาะ
อยู่ แม่แหละบ่ได้ไปแต่หึงแล้ว
อืมบ่ได้ไป
บ่ได้ไปแต่หลายปีแต่อีนี่เกิด
โอ
อีนี่ก็ได้ห้าปีแล้ว
้ แต่อายุยังน้อยพุ่นแหละไปกันเนาะ โดนแล้วเพิ่นว่า
ลูกก็ยังน้อยปะไปแล้วก็ขึ้นฮอดลูกฮอด
อืม
ไปจะว่าได้โอ้ย
ก็ดิ้นรนนะเนาะคันบ่หาบ่ได้
เออ
ได้
กินเนาะ
บ่ได้กันบ่หานี่บ่มาฮอดพี่ได้นี่
แม่นนะ
ยิงเต็กแล้วอีสังก็บ่ได้มี
หนึ่งมาผัด จักสิซื้อหยังซื้อยาเนาะ หลายแนวว่าแหละค่า
หลายแน่ละบ้าน
ได้อัน
ใช้จ่ายก็
เฮาใช้ใช้จ่ายแพง
ซื้อเนาะ ค่าใช้จ่ายในครอบครัวคือว่าอะไร
นั่น
คุมื้อนี่แฮงแพงเนาะอิหยังเครื่องของกันเนาะ
เออ โอ้
ของของใช้ก็แพง
ถึงค่าใช้จ่ายแพงในครอบครัวก็จะสิเอาบ่กุ้มพุ่นละปะ
แต่ว่าคุมื้อนี่ก็ไปหาซื้ออยู่บ่เครื่องขายก็
มันบ่มีแนวไปซื้อเลยซุมื้อนี้อยู่ซื่อ
โอ
ซื้อ
ๆ
้
ซื้อ
มันบ่มีมีก็ได้บ่พอสิหลาย
แต่ว่าช่วงนั้นผัดซื้อกบซื้อเขียดเนาะ
โดย
แม่นซื้อปูซื้อปลาไปขายต่อ
อืมเฮ็ดหยังก็พอสิได้เฮาก็เอาไป
โดย
บัดนี้เลย
ซื้อไก่ซื้อเป็ดสิ
พ่อไก่ก็อ้าว
โอ
พ่อ
<laughs>
้
ค้าก็หลายบ้านเฮาเนาะ
โดย
คือว่าอันน่ะภายหลังที่ลูกผัวเสียไปก็มีผู้มาล้มมาหยังอยู่บ่เจ้า
แต่ว่าให้มีก็ยังบ่มีสิเอาบ่หรือว่านั่นก็ยังบ่ว่า
ก็ยังเว้าบ่ได้
โดย
อืมยังว่าบ่ได้ให้ไปยังบ่คิดก่อนตอนนี้เนาะ
ครับปัจจุบันนี่คนคุยคนลมนี่ก็มีอยู่บ่นี่
ยังบ่คิดยังยังยุ่งยากล่ะ บ่
ยันว่ามีแบบผู้บ่าวอยู่บ้านของห้างของหมายคือกันบ่มีเนาะ
บ่มีเนาะ
บ่บ่มียังบ่มีดอก
โอ
อื้มยันมีผู้มาลมมาหลิ้นนำยังบ่มีปัจจุบันนี้เนาะ
ยังบ่มี
โอ
อันสมมุติว่ามีเพิ่นคนสนใจเนาะหลังจากเจ้าถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่เจ้าก็สิลมอยู่บ่
้
ลมอยู่
ลมอยู่
โอ้ลมอยู่เนาะ
ก็บ่ว่า
<laughs> โดย
ก็ลมกันไปเบิ่งก่อนเนาะ
ให้ลมนี่ก็ลม
เนาะ
โอ
ลม้ไปเบิ่งก่อน
ก็จักปีเจ้าสิลมคนอายุจักปีนี่
อยู่อายุราวเดียวกันพู้นแหล้วเนาะ
โอ
โอ้
ก็สิว่าว่า
้ รุ่นราวคราวเดียวกันพุ่นบ่
แม่น
โดย
คันว่าอายุชาวสามสิบก็บ่ล้มแล้วบ่
บ่รุ่นแล้วเนาะมันก็ซ้ำรุ่นน้องบ่แม่นรุ่นลูก
<laughs>
เนาะพาเว้า
ราคาเดียว
คือว่าอารมณ์รุ่นราวคราวเดียวเนาะ
หัวคือว่า
โดย
คือเอื้อยเพิ่นก็
ราวคราวเดียวพู้นแหละคันว่า
ห้าห้าสิบเลยเนาะ
จักหน่อยว่าอันหนุ่มห้าสิบมาบ่สิว่าเขาเฒ่าเด้อ
เออ
จังว่าโอ้
<laughs>
อ้าวเฮาก็เฒ่าแล้ว
ยเฒ่าคนเฒ่ามาดิ้นสิได้อหะเนาะ
สมมุติว่าเพิ่นเนาะคือ
แม่น
เอฟ ซี นี่ก็มีทั้งอันน่ะฝั่งไทยพร้อมได้เนาะ
โดย แม่น
โดย
อือฮึ
สมมุติว่าเพิ่นอยากมาหลิ้นเนาะอยากมาฮู้จักทำความฮู้จักกับเจ้านี่นะเพิ่นมานี่ก็ได้อยู่บ่
ได้เป็นหยังเนาะ
คือเพิ่นจึงมาลิ้นมายังอยู่บ้านพี่นะมาหาเจ้าอยู่เรือนเพิ่นก็มา
อืม
ยันว่ายันว่ามี
ได้เนาะ
โอ้ย
ผู้บ่าวอยู่บ้านอยู่หยังมาเห็นผู้บ่าวมาแต่ฝั่งไทยฝั่งหยังยันหึงยันหวงอะนะ
แม่นอยู่
บ่มีบ่
บ่มี
ก็เคยมีหลายหลายเจ้าแล้วเนาะแบบนี้
แม่นแม่น
ครั้งแรกก็ว่าบ่มีผู้บ่าวประมาณนี้
แต่ว่าถามคักแน่เนาะ
โดยอันนี้
มีบ่คือบ่มีเนาะ
เฮาก็ถือมีประสบการณ์หลายครั้งหลายรอบเนาะ
แม่น
แม่นแม่นแม่น
แม่นประสบการณ์มันก็มีหลายอย่างเนาะคือว่าได้
โดย
แม่นได้ไปก็บ่
ผ่านการถ่ายมากะ
แม่น
บางคนว่ายังบ่มียังโสดว่าบัดมาผัด
อ่าโสด
อ่า
หึงหวงกันนี่
ให้หึงหวงกันเออ
ก็ผิดกันก็
มาถามคักแน่แล้วเนาะ
บ่มีดอก
มันก็บ่ดีเนาะ
อืมถือว่าบ่มี
แม่น
ให้เถียงกันก็ได้
เอื้อยเนาะ
อืมบ
ถือว่าโสด่แท้ๆเนาะ
ถือว่ายังโสด โสดแท้
โสดแท้ๆ
โสดแท้ๆตัวหาคนคุยหั่นแหละเนาะ
โสดแท้ก็เปิดใจอยู่บ่เอ้ย เปิดใจหาคนคุยอยู่บ่เปิดอยู่บ่
คันเว้าหาคนคุยก็ตัวเองก็ <laughs> ลิ้นโทรศัพท์ก็บ่เป็นเนาะ
โอ้บ่เป็น
อ้าว
โอ
หยัง
ว่าบ่บ่ได้เนาะมัน
้
โดย
บางทีเพิ่นบ่คุยนำโทรศัพท์เพิ่นมาหาโลดเด้
คันเว้า
แม่น
แม่นบางทีเจ้าว่าเออข่อยรับห้องแหละข่อยสิอันนั้น
ทุกมื้อนี่ก็
แม่น
คือมันมีแต่มาไวเดี๋ยวนี้เนาะ
อ่ะนั่งดีๆลูก
แม่นแม่น
อืมไปไว
เพิ่นบ่ได้ว่าแต่โทรศัพท์ดอก
บ่ว่าทางอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งหยังเพิ่นก็มาเนาะก็
โดย แม่น
มาได้เด้
เห็นหลายช่องเนาะ
เห็นแล้ว
คู่มื้อนี่
เขาก็จวดมาแป๊บเดียว
แม่น แม่น
<laughs>
ได้สิเป็นหยังเนาะ
ได้เนาะ
อ๋อได้
โอ
อื
เนาะ
้
ม
ได้
ก็คือทั้งเอื้อยโทรศัพท์ก็ลิ้นอยู่บ่ลิ้นคือกันเนาะ
บ่มีแต่ใช้แต่เบอร์โทรซื่อ
เบิ่ง
โอ
โอ้ใช้เบอร์โทร
ใช้เบอร์โทร
้มีแต่ใช้รุ่นแบบโทรเอาเนาะ
อันดินเฟซดิน LINE นี่แม่นดินบ่เป็นเนาะ
เสียง
ๆบ่เป็นบ่เคยจับ
โอ
อื
พอ้เปิดขึ้นมาก็เฮ็ดบ่เป็นยาได้คืออันนี้
ม โอ้
<laughs> เว้าบ่ได้ได้มีผู้บ่าวคุยโลดมีซะเนาะผู้คนสนใจซื้อโทรศัพท์ให้บางทีดินเป็นก็มีได้เนาะ
บ่
โอ้
ตุจัน
อยากปะอยู่แล้วติ
บ่ต้องเป็นละเนาะ
แม่น
จับบ่อยากปะ
ต้องเป็นอยู่แล้วแหละ
ยัดจับบ่อยากป้าได้เนาะลาท้องใส่ก็มิดชะม้อยติค่ะ
ยันเอาทงโทรศัพท์ของคอได้ครับ
จักเลยเด้อ
แม่น
จักแล้วเนาะตัวหน้าไปเฮาก็สิปานนั้นแหล้ววะ
โอ้
เว้าเรื่องอนาคตน่ะเนาะเราก็ยังบ่ทัน
โดยโดย
ยังก็เออ
รู้เนาะ โดยก็ว่าในปัจจุบันนี้แม่นดินบ่ทันเป็นเนาะโทรศัพท์ก็เนาะ
บ่เป็น
อืม
ก็เพิ่นก็มีแต่ใช้รุ่นแบบเบอร์โทรเนาะ
แต่ก็
กดปุ่มเนาะ
โดยรุ่น
คือว่า
อืม
กดปุ่มมาแหละเพิ่นก็
มีแต่โทรออกกับท่าหับซื่อๆเนาะ
โดยโดย
ถ้าหักตัวออกตัว
โทรศัพท์
โดย
เข้าส่ำนั้น
โอ้โทรออกโทรเข้าพี่น้องเอ้ยคือว่ารุ่นแบบ
ก็ยังดีได้เพิ่นยังใช้เป็นเนาะ
ก็ถือว่าโอเคอยู่ส่ำนั้นก็ได้เนาะ
แม่แม่
โอเคอยู่ได้ส่ำน่ะเนาะ
แม่นเรื่องราวมันก็มีส่ำนั้นแหละโทรออกโทรเข้าอันแหละก็สิดิ้นเกินไปกว่าหั้นก็
แม่ แม่
มันก็ บ่เป็นก็บ่เป็นหยังดอก
แม่นเนาะ
หับหับหับได้หับเป็นแล้วพอเนาะดูจันเนาะ
โดย แม่นรับได้แล้วก็โทรได้ประมาณนี้
แม่น หับได้โทรได้แล้วก็โอเคแหละพี่น้องเอ้ย
ก็ถือว่าโอเค
เนาะถ้าว่าใครสนใจเพิ่นก็ติดต่อมาได้เนาะ
อืม โดย
โดย
ก็คือทางช่องสาบุญมาหรือว่าทางช่องของพอโคหน้าเนาะหรือ
อืม
แม่น
ว่าทางช่องของบ่าวเสิร์ชเนาะ
โดย
ถ้าใครสนใจสาวมุเนาะคือ
โดย
โดย
จังเนาะ
โดยโดย
สามุ
เนาะเพิ่นก็เป็นแม่หม้ายหั้นแหละเนาะ
แม่นแม่หม้ายใหญ่
เป็นโสดนะ
ไฟแรง
อืม
แม่น
<laughs>
ไฟกำลังมาแรงไฟพี่น้องเลยเนาะ
ครับคืออ้ายผู้เพิ่นเสียเนี่ยก็คนบ้านเดียวกันบ่เอ่ยเลยบ่ล่ะ
เอ้ยอยู่บ้านอื่นได้
โอ
โอ้
แต่เพิ่นน่ะอยู่บ้านนี่
้
โอ้
โอ้
อืม
เจ้านี่
เอื้อยนี่
ค่อยเนี่ย
คนอยู่ทางไหนเจ้า
มามาเฮือนผัวบ่นี่
ใส่สะอาด
อืม
โอ
โอ้แถวสะอาดแถ้วสนามชัยพุ่นเนาะ
คนนี้
สาวซิโน่พุ่นละมึง
เพิ่นนี่มาจากถิ่นอื่นเนาะว่าง่ายๆก็มาอยู่น้ำลูกน้ำผัว
โดย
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 แต่ว่าลูกผัวนี่ก็ได้เสียไปแล้วเนาะ
เสียไปแล้ว
อืม
แล้วก็อยู่เต้าเลยเนาะ
อยู่น้ำลูกน้ำเต้า
คือนี่เจ้านี่อยู่น้ำปูน้ำยาบ่
เจ้า อยู่เฮือนยาอยู่น้ำปูน้ำยา
โอ
อืม
้ว่าง่ายๆก็มาเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเนาะ
แต่มากะ โดย
โดย
อื
โอ้
ม
ก็คือปู่ย่านี่ได้เสียเบิดแล้วบ่
ปู่เพิ่นก็เสียแต่เฮิงแต่ผลพันมา
โอ
เอ้อ
ยาถึงทางก็เสียนี่ยังบ่ทันเฮ็ดบุญนี่นะที่ว่า
โอ้ย่านี่หากะเสียนี่
โดย
โดย
เพิ่นหามื้อให้เลยยายเงินก็ยังบ่มีจักกีบเอาเฮ็ดได้เพิ่นโทรมาบอกเช้านี้
โอ
เดือนส้องเพิ่นว่าเดือนสองหาค่ำเด้อ
เดือนสองเด้
โอ
โดย้
โอ้เฮ็ดบุญให้ย่าบ่
ผมบอก เด้อ
เพิ่นก็สิเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลให้ย่าเนาะก็เตรียมคือว่าแหละเนาะ
กำลังเตรียม
อืมแต่ลูกเพิ่นจักคนลูกปู่ลูกย่าเจ้า
สองห้าค่ำ
ลูกเพิ่นน่ะ
แม่น
สี่
โอ
สี่
โอ้สี่คน
้
สี่สี่ทั้งผู้นี้ผู้นี้น่ะลูกหล่ะ
โอ
ซุมอ้ายเพิ่นน่ะย่างเบิด
้
โอ
สี่หาแต่ว่ายังสี่สามบัด
้ หนึ่งสาม
โอ้ก็
โดย
มีแต่ผู้ชาย
โอ
มีแต่ผู้ชายเบิดเนาะ
้ อืม
มีแต่ผู้ชายลูกเพิ่น
คิดว่าเอื้อยเป็นคนบ้านนี่บ่แม่นคนทางแถวสะอาดทางแถวสนามแถวสนามไชเนาะ
ผู้นี้น่ะลูกหล่ะ บ่ โดยโดย
แม่น
โอ้
ก็คือเพิ่นมาอยู่น้ำลูกน้ำผัวเพิ่นเนาะ
โดย
มาเลี้ยงย่า
มามาผัดลูกผัวกับเสียปะนะบัดนี้
โอ้เสียปะก็ได้อยู่น้ำลูกน้ำเต้า
น้องผัว อยู่ลูกเต้านี่แล้วอ่ะให้เมื่อ
<laughs>
ลูกคือว่าและลูกก็มีครอบมีครัวบ่แล้วเนาะ
ให้นั่นมันก็บ่ เออ
โดยสร้างครอบสร้างครัวบ่แล้วก็อยู่น้ำลูกน้ำเต้าและคันสิกลับเมื่อกะบ่แม่นอันน่ะทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นพุ่นก็มีครอบมีครัวเสียบ่แล้วบ่
มันเสียเบิดเลย
โอ
พ่อแม่ก็เสี
โอ
้
ยเบิดเลย
้พ่อแม่ของเจ้านี่ก็เสียไปแล้วเนาะ
เออยังแต่น้องนั่นแหละ
โอ้ยังแต่อ้ายเอื้อยน้องนำกันนั่นแหละเนาะ
ตั้งแต่พี่แต่น้องสิเนาะ
ยังแต่ไอ้น้อง
ตั้งแต่น้องสิ
น้อง
คันสิเมื่ออยู่พุ่นก็
บ่เป็นไปแล้ว
บ่เป็นบ่เป็นบ่เป็นตาอยู่แล้วเนาะมาหึงแล้วเนาะ
<laughs>
อยู่นี่แหละ
อยู่นี่แหละเฮ็ดได้ก็ได้
ต่อไปนี่แหละ
ครับอันนี้ก็เป็นเฮือนของเฮาแหละเนาะ
แม่น
โดยนี่ก็เป็นเพื่อนเลย
เมื่ออาศัยเพิ่นอยู่พุ่นก็คือว่าแหล้วเนาะ
โดยโดยโดย
อืมใช่มีแต่น้องคือกัน
หากเรามาอยู่นี่ก็หลายปีแล้วเนาะมึงเนาะ
หลายปีเศร้ากว่าปีลูก
อืม หลายกว่าปี
กกก็เศร้าสี่เศร้าหาบ่ฮอดบ่
โอ้
โอ้
ก็เมื่ออยู่เนาะเจ้าก็เมื่อเยี่ยมเมื่อยามเพิ่นอยู่เนาะ
เมื่อ เมื่อ
โอ้
เมื่อมีเวียกมีหยังเขาเจ้าก็บอกมาให้ไปอันนี้ก็เขาเจ้าสิเฮ็ดบุญในมื้ออื่นเลยค่ะไปแต่มื้อนี้บ่ไปมื้อนี้มื้ออื่นสิไปมื้ออื่นมื้อฮื้อมันยังไปอีกอยู่ไปแบบใด
โดย
ว่า
คือว่า
เฮ็ดมื้ออื่น
อื่นสิไปบุญเฮ็ดบุญบ้านสนามไซไสสะอาดบ่
มาอยู่ แม่นใช้สะอาด
อืมอืมโดยโดยโดย
เพิ่นเฮ็ดบุญหยังเอ้ยเพิ่น
เจ๊
โอ้บุญเจกเขาก็เฮ็ดคือกันเนาะ
เขาก็เฮ็ดเพื่อนเลยเนาะ
บ่บุญเจกเฮ็ดงานบ่งานงานกลางคืน
แต่สิงั้นตัว
โอ้เราบ่เคยเฮ็ดบ่เคยไป
อ๋อ
นึกว่าเห็นบ้านอื่นเขาเฮ็ดมีแต่สังฆทานอิหยังนิดหน่อย่
บ เขาเจ้าก็เฮ็ด
ตักบาตรอิหยังธรรมดา
งาน งานอยู่
ก็บ่แบบคึกคื้นคือบ้านเราปานใดดอกเนาะ
แต่ก็บ่ซ้ำบ้านเฮา
แม่น
โอ
แต่ว่าคือ้ขึ้นอยู่อย่างอื่น
อืม
บางอย่างก็บ่คือ
แม่นอยู่
โอ้
มันก็เป็นบางเขตบางท้อง
นะ
แม่นอยู่
ถิ่นเนาะ
เออ
แต
เออมันก็บ่คือกัน
่ทางเขาก็น่าสิเฮ็ดบุญอีหลีทางบุญ <laughs> มันแบบเฮ็ดแบบเงียบๆเลยเนาะแต่มีแต่เชิญแขกเชิญ
แม่
แม่
หยังไปซื่อๆเนาะ
แม่
ไปหาน้องไปอุ่น
แม่นหาเอ้หาน้องแบบ
ไปอุ่นกันเนาะ
ตั้งของบุญนี่ยังไป
ทางเฮาก็สิบ่รบกวนเพิ่นน่ะเนาะ
โดย
โดย
ลานแกแอวอยากไปบุญเลย
เพิ่นก็อยากไปเที่ยวบุญ
แม่น
โอ
ไป้
โดย
สิไปบุญ
งานบุญ
อ่า
บุญอยู่เชโนพุ่นแล้วบ่ โอ
แม่น้บุญเซโน
ของบุญ
เฮ็ดได้อยาก
เชโน
วันชาติเด้เนาะ
ไปได้ยินหมู่ว่าสิไปแล้วก็แอวอยู่แต่คืนนี่
เออไปติ้
โอ
อยู่ได้เงินให้อยากไป
อ่ะสทางบ่เสิร์ฟพร้อมทีมงานก็สิบ่รบกวนทางเอื้อยเพิ่นนะเนาะจ้ะ
ทางเฮาก็สิ บ่รบกวนเพิ่นเนาะ
ผมก็พาจะไปเที่ยวงานบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เห็นหมู่ไปแล้วอยากไป
ทางบ่เสิร์ชก็สิมีน้ำใจเล็กน้อยพอได้ให้น้องน้อยเพิ่นซื้อขนม
เฮ็ดได้ อ่าเออสาธุแล้ว
มีบุญเนาะนางเนาะ
ขี่หมักสไลเดอร์บ่
เอออันนี้ขอบคุณนะแล้วลูกขอบใจ
ไปขี่มาสไลเดอร์เด้อ
นบเบิ่นบ่นบเบิ่งดู
ลูกเออ อ่ะเถิดดูค่ะ
เออ
นบเบิ่งดูนบงามๆเบิ่งดู
งบไปเพิ่นเบิ่งเด้อฮะ
เออ
หนบด้วยหนบด้วยหนบด้วย
เบิ่งเด้อลูกเด้อ
อ่านบนะ
หนบเป็นว่าหนบด้วย
เด้อเป็นให้ขอบใจ
แม่ลูก
เอ
เด้อผู้ผู้
เอ้
อ
เลี้ยงกล้องผู้ลูก
ย
โอ้ยมันเฮ็ดเป็นโพดแต่มันหักมันอยากเฮ็ดนะ
แบบนั้นแหละบ่
เข้าโรงเรียนแล้วบ่นาง
อยาก อยากแอบเนาะนิดหน่อยคือว่าอะไรบ่ติดอก
เข้าแล้วโรงเรียนนะ
เอาอยู่ห้องในเด้
เออ ไปห้องได้โรงเรียนนะ
ห้องว่าซอง
ห้องบ่ช่องเลย
โอ้สามปีของปสองเก่งอีหลีเจ้าแต่เนาะ
เก่งแท้เฮ้ย
ย่างขึ้นห้องเพิ่นสิซื้อไปจัก
เอออ่ะสาโอเคเนาะ
อ่าเด้อสบายดีเนาะ
เจ้า
สบายดี
สบายดีเยอะ
สบายดี
สบายดี
เจ้าเจ้า
มื้อหน้ามา
เจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะการซักถาม การโอลมทางเอื้อยเพิ่นก็คือ เอื้อยโมะพี่น้องเอ้ยเนาะถือเอื้อยเพิ่นก็มีอายุอยู่ห้าสิบปี ถือว่ามีลูกดูนำกันกับสามีผู้ที่เสียไปแล้วก็สามคนเอื้อยเพิ่นว่าเนาะ ปัจจุบันนี้ก็อยู่กับลูกสาวหล่าแต่ว่าลูกเพิ่นก็สร้างครอบครัวเบิดแล้วล่ะเนาะ ถือว่าปัจจุบันนี้เอื้อยเพิ่นก็โสด อาชีพเพิ่นก็ค้าขายค้าขายย่อยเพิ่นว่าเนาะ ถือว่าหาซื้อเครื่องอยู่เครื่องกินนำบ้านเฮาแล้วก็สิได้ไปขายเครื่องอยู่ตลาดสด ในเชโนพุ่นล่ะหรือว่าตลาดแลงตามภาษาท้องถิ่นของแถวบ่อเสือฮ้องเนาะ ที่ว่าได้ไปเป็นบางช่วงเพิ่นว่าคือช่วงนี้ก็ยากหลานก็บ่ได้ไป แต่เป็นหน้าฝนก็เพิ่นก็สิได้ไปหาขายปูขายปลาล่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะก็ขอขอบอกเข้าใจมายัง เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามรับชมบ่เสือตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ขออวยพรชัยให้จงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ฉะนั้นบ่าวเสิร์ชขอกล่าวคำว่าสบายดี